ฉันจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานขายพี่
โอ้ยไปเสียเวลาทำขายทำไมแม่ไม่อายลูกน้องตัวเองเหรอลูกน้องมีเป็นร้อยฮะ
อร่อยมากครับมะม่วงกรอบมากลดให้หน่อยได้ไหมครับกล่องละยี่สิบบาท่
โหพี
นะนะนะ
หนูเคี่ยวทั้งคืนเลยนะคะน้ำปลาหวานเนี่ย
เอาคุณป้า โอ้ เอาลูกไหนดีลูก
อ่า ลูกนี้ก็ได้ค่ะ
ไหนอ่ะ
เออเออเออลูกนี้
อันไหนอันไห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 น
เออเดี๋ยวหนูหยิบลูกนี้กันเลย
ไหนไหนไหน
ได้แล้ว ลงลงลง ได้แล้ว ลงแล้วเอาไปใส่ตะกร้าก่อน ยึดยึด
สองพ่อลูกทำอะไรกันอยู่เนี่ย ได้มะม่วงมาเยอะเลย
เอาแม่เก็บมะม่วงมาทำไมเยอะอะเนี่ยวันนี้ทำอะไรทานเหรอหืม
เปล่า
เอา
ฉันจะมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานขายพี่
ขาย
ทำขาย
ใช่
โอ้ยไปเสียเวลาทำขายทำไม โอ้ย แม่ไม่อายลูกน้องตัวเองเหรอลูกน้องมีเป็นร้อยฮะตัวเองมาทำน้ำปลาขายน้ำม่วงน้ำปลาขาย
พอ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  ตอนเนี้ยฉันได้ทำงานอยู่ที่บ้านใช่ไหมไม่ได้ไปออฟฟิศแล้วเดี๋ยวเขาก็จะลดค่าแรงฉันอีกแล้วรอบสามเนี่ยคนติดกันเยอะมากเลยนะ ก็ขายมะม่วงน้ำปลาหวานก็ดีนี่ มะม่วงอ่ะหลังบ้านเราทั้งนั้นฉันก็ไม่ได้ซื้อมา วันหนึ่งสมมุติว่า ขายชุดละสามสิบบาทได้สิบชุดพอละก็ได้วันละสามร้อยนะค่ากับข้าวเหลือเฟืออยู่ที่บ้าน
อยากเหนื่อยก็ตามใจ
โอ้ก็จริงนะแม่ ทำให้มันเหนื่อยทำไม
เมจิ ไม่เลือกงานว่ายากจนนะลูกจะเหนื่อยอะไรล่ะคนอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนกัน
เฮ้ยตามใจเถอะ
หาอะไรทำใหม่ๆบ้างสิ
ไม่ไหว ตามใจแม่เหอะ
เอาเมจิช่วยแม่ล้างมะม่วงปอกมะม่วงลูกไป
โอ้แม่ น่ากินมาก
อ่ะเมจิลองชิมดูสิ อ่ะมามามาเลยชิม
แล้วแม่ชิมหรือยัง
ชิมแล้ว
อร่อยไหม อร่อยมากแม่
ขายได้ไหมเมจิขายได้ไหม
ขายได้แน่นอน
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
อืม
โอ้ย ขายดีมากแน่
พรุ่งนี้ มาแพ็คขายกัน
ได้ ร้อยถุงยังไม่พออ่ะ
ไม่ไหวขายแค่นี้ก่อนจิ ไป มะม่วงไหมคะมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ น้องผู้ชายได้ชิมดูก่อนนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะลองชิมดูก่อนค่ะ
ครับผมเอ่อขอชิมอ่าขอได้ อึ๊บ อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับมะม่วงกรอบมากลดให้หน่อยได้ไหมครับกล่องละยี่สิบบาท่
โหพี
นะนะนะ
หนูเคี่ยวทั้งคืนเลยนะคะน้ำปลาหวานเนี่ยพี่ชิมแล้วมันก็อร่อยจริงๆสามสิบบาทเถอะนะพี่
อืมก็ได้ก็ได้งั้นเอา สองกล่องพอ
โอเคค่ะ
อามีใส่ถุงให้พี่ค่ะ
อืม
เอาให้พี่ลูก
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาอุดหนุนใหม่นะคะ
ครับผม
กล่องเท่าไหร่ครับผม
สามสิบบาทค่ะ
งั้นเอากล่องหนึ่งครับ
โอ้ยพี่อร่อยมากเลยนะพี่
เอาเหรองั้นงั้นเอาสองกล่องเลยก็ได้ครับ
อามิจีใส่ถุงให้พี่ลูก
โอ้ยได้ค่ะ
วันหนึ่งทำแค่สิบกล่องนะคะทำไม่เยอะค่ะหมดแล้วหมดเลย
อืม โอเคครับเดี๋ยวเราหกสิบบาทเนาะ
นี่ ค่ะ
อ่ะนี่อีกสิบบาทพอดีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยเมจิเป็นไงล่ะ
ขายหมดแล้
ขายแป๊บเดียวหมดแล้ว
ว
ไม่ร้อนด้วยไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องเช่าร้านขายมันตรงนี้แหละไป
จริงแม่
พรุ่งนี้มาขายใหม่แป๊บเดียว
กลับบ้านเลย
ชั่วโมงเดียวก็ไม่ถึงได้ละสามร้อยบาทไป ไปกลับบ้านได้เห็นไหมเมจิไม่เห็นต้องไปง้อใครเลยเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะลูกนะ
ค่ะแม่ไปกลับบ้าน
ไปไปไปกลับบ้าน เป็นไงเมจิร้อนไหมลูก
นิดหน่อยค่ะแม่
สบายใจ อ่ะสามร้อยวันนี้แม่ให้เมจิหมดเลย
หมดเลยแล้วค่ะแม่
ให้หมดเลยสิ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงล่ะแม่ให้เมจิเพราะเมจิอ่ะจะได้เป็นตัวอย่างให้เมจิดูไง ว่าเราอ่ะต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน ยามที่ลำบากอ่ะก็ลำบากกันหมดแหละเวลามีโรคระบาดอย่างเงี้ยเราจะรอให้คนอื่นมาช่วยเหลือไม่ได้เมจิ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเราก็ได้ละสามร้อยเมจิ
จริงด้วย งั้นพรุ่งนี้เราขายยี่สิบกล่องเลยไหมแม่
อืมยี่สิบกล่องก็ได้นะเมจิเพราะว่าน้ำปลาหวานที่เราเคี่ยวอ่ะยังมีอยู่ในตู้เย็นน่ะแล้วเราเก็บไว้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะแม่ดูสูตรแล้วหนึ่งเดือนใช่ไหมแล้วก็ตักมาใส่เรื่อยๆพรุ่งนี้เราแค่ปอกมะม่วงอย่างเดียวเมจิจะขายสามสิบลูกก็ได้ใช่ไหมพรุ่งนี้ถ้าเราขายยี่สิบลูกเราก็ได้หกร้อยนะเมจิ
ก็แบ่งกันคนละสามร้อยไงแม่
อืมเริ่มไม่โอเคแล้วนะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะเราเนี่ยฮะ
เอ้ยก็ช่วยแม่ไง
ก็ได้แบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ช่วยกันดีไหม
ดีค่ะ
เมจิมะม่วงหลังบ้านเรานะที่เราไปเก็บมาเนี่ย แม่ว่านะต้นนั้นนะเราเก็บหมดแล้วนะเกือบหมื่นเหมือนกันนะเมจิ
งั้นเอาหมดต้นเลยไหมแม่
ถ้ายังไม่พอเราไปเก็บสวนยาอีกไปเร็วๆๆๆ
อ่ะน้อง
ขอบคุณค่ะพี่
นี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้มาอุดหนุน ขายเท่าไหร่อะครับ
กล่องละยี่สิบค่ะมีไม้จิ้มฟันนะคะเอ้ยผิดผิด
ละสามสิบ
กล่องละสามสิบ